อัญมณีหินสีสวยสดใส หล่อหลอมใจผู้ใช้ให้เป็นหนึ่ง พลังแห่งแม่ธรณีเป็นที่พึ่ง ด้วยน้ำหนึ่งรัตนชาติธาตุกายสิทธิ์เอ่ย สวัสดีค่ะ รัตนชาติ อัญมณีหินมงคลต่างๆ หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าความหมายของรัตนชาติคืออะไร วันนี้ ก็จะมานำฝากความหมายของรัตนชาติค่ะ รัตนชาติคือหินมงคลที่มีค่า มีพลังงาน ธรรมชาติในตัวเอง ซึ่งมีความเชื่อว่าเกิดมาอย่างช้านาน หรืออาจจะนานพอๆกับการเกิดของโลกใบนี้เลยทีเดียวนะคะ และมีความเชื่ออีกว่าหากนำรัตนชาติมาทำเป็นเครื่องประดับ มาทำเป็น ของมงคล มาเจียระไนก็จะเรียกเป็นอัญมณีค่ะ หากเราได้พกพา หรือนำรัตนชาตินั้นมาติดตัว หรือนำมาแล้วถูกโฉลกกับ ดวงของเรา ก็จะเสริมให้เรามีความโชคดี เรียกทรัพย์การเงินการงานได้อีกด้วยค่ะ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้เป็นความเชื่อมาแต่โบราณมีมาช้านานนะคะ ไม่ได้หมายความว่าแต่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะที่มีความเชื่อนี้ ความเชื่อนี้มีตั้งแต่ชาวอียิปต์ ชาวกรีก ชาวโรมันโบราณ ชาวจีน หรือแม้กระทั่งชาวยุโรป หรืออีกหลาย ๆ ชาติที่มีการบันทึกเรื่องราวเหล่านี้นะคะ รัตนชาติ ที่เรา รู้จัก ประเทศไทยเราเองนะคะ ก็มีการ บอกเล่าบอกกล่าวจากบรรพบุรุษของเรานะคะ เช่น รัตนชาติที่เป็นแก้วโป่งคาม นำมาพกพา ในการออกไปสู้รบนะคะ หรือการออกศึกเพื่อจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ รัตนชาติเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะคะ ที่ทุกท่านรู้จักนะคะ ก็มีตั้งแต่เพชรพลอย ไพฑูรย์ทับทิมหยก มาลาไคต์ทูมาลีน โอปอ โกเมน ไหมทอง ซิทีน อะความารีน ลาปิสลาจูลี อเมทิส อัมพัน หินปะการัง นิลการ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่ทุกท่านรู้จักนะคะ สำหรับวันนี้นะคะร้านน้ำหนึ่งรัตนชาติของเรา ก็นำ รัตนชาติหินมงคลนะคะ มานำฝากซึ่งเป็นประคำ108เม็ดนะคะ เป็นประคำ108เม็ด ที่มีความเชื่อแต่โบราณว่าเป็น เครื่องรางของขลังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่นำมาเสริม ดวงเสริมการงานเสริมการเงินเสริมแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะซึ่งประคำ108เม็ดนี้มีพุทธานุภาพ มีพุทธคุณ 56 มีพระธรรมคุณ 38 มีพระสังฆคุณ 14 รวมเป็น108เม็ดนะคะ หรือบางท่านก็นำมาสวดประคำอิติปิโส108เม็ดเพื่อเป็นการกำหนดจิต ให้เกิด สมาธิในการสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้มีจิตใจจดจ่อในการสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญานะคะซึ่งทางร้านของเราเองนะคะก่อนที่จะนำมาจำหน่ายนะคะก็จะผ่านการทำพิธีบวงสรวงขอพรเพื่อเป็นพลังบุญพลังบวกมาสู่วัตถุมงคลนี้เพื่อให้พร้อมนำสู่มือของผู้ครอบครองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะมาดูนะคะอันนี้ของเราประคำ108เม็ดเส้นนี้นะคะก็มีรัตนชาติ หลากหลายมากนะคะไม่ว่าจะเป็น นิล tiger eye นะคะ rose quartz หยกต่างๆนะคะเส้นนี้นะคะสวยงามมากนะคะ เส้นต่อไปนะคะ ก็มีเป็น tiger eye นะคะ tiger eye นี้นะคะเป็น tiger eye สีแดงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เป็น นี่ค่ะ แก้วขนเหล็กค่ะ นะคะ เส้นต่อไปนะคะเป็น แก้วโป่งขามนะคะซึ่งมีลักษณะสวยงามมากนะคะแม้กระทั่งเป็นหยกนะคะเป็นประคำ108เม็ดนี่ค่ะ เป็นหยกนะคะเขียวและก็เป็นหยกเขียวอ่อนนะคะ ซึ่งทุกท่านสามารถ เอาจี้หรือพระคล้องตรงนี้ได้นะคะ หากท่านใดสนใจ เรื่องราคาติดต่อส่วนตัวได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากติดตามฝากกดกระดิ่งกลิ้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 งเพื่อไม่ให้พลาดการนำเสนอข้อมูลดีๆนะคะที่จะนำฝากทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ